นะมากเลยกูอายทั่วโลกเลย
เอาพี่น้องครับ ออกไปข้างบ้านแล้วครับเพลงนี้จบแล้วครับ
นี่ ไม่ได้เสียตังค์เฉย เย้
ฟังกันให้เพื่อน นักศึกษา วิญญาจบมหาวิทยาลัย เรียนจนจบตั้งแต่ตะวันออกเฉียงใต้ไปทำงานรับใช้ในคนตะวันออกกลาง
สูบไปทั่ว
คนนี้คนนี้กินยาจนมัน ถึงขั้นหางานทำทั้งวันมาเป็นเวลาหลายปี
ทำทั้งวัน
อ้าวจบเลย
มาลด
มนุษย์โลกนี่
โลกนี้มันเป็นลง
ยอคิวนะ
มนุษย์โลกนี้ ลงไป
สิบล้อไม่เกี่ยว
อยากจะรวยอยาก เก็บภาษีมาสอนเป็นภาษาจากเมืองใต้ขึ้นมาจากเมืองเหนือลงมา
เข้ามาใกล้ๆดิเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง
มาสร้างเป็นตึกหลังโตสูงใหญ่มีน้ำมีไฟมาติดแอร์ให้เรียนสบาย มาถือกระดาษพิมพ์เป็นใบปริญญา
แทน
นักศึกษาตามมหาวิทยาลัย
ศึกษาตามมหาวิทยา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราเรียนจนจบตั้งแต่กระดาษเป็นใบ
เออ
ไอ้เดียว
ไม่ได้
เรียนจนจบมีแต่กระดาษเป็นใจไม่มีงาน
งานเมืองไทย
จับใจ
จากเอาแล้วว่าเฮ้ย ไม่อยากจะร้อยจังหู โอ้ยมีปิ้งเจ้าแล้วลือพอเรียนจบแล้วลือบินปือเป็นเมืองกลาง
แน่ตังเยอะนี่
มันบินถึงแสงทุ่งฟ้าดังทุกในหน้าพักนอน
หนังลงน้ำจอมโนราเมืองตา
ทั้งเพื่อนผู้มาไว้ทั้งหัดใหญ่ปัตตานี
ลงราชสีห์หลวงแขวงแดนกลาง
แต่ก็สีไม่เกี่ยว
รอบตัวฉันนี้นะ
ตัววิวระวังตัววิว เฮ้ยเฮ้ย
รอบตัวฉันนี้มีแต่ของเล็ก
มองเป็นไทยเรามองไป
มองไปทิศทางใดเรามีแต่ทรายมีแต่ทรายเอ้ยไม่อยากจะร้อยจังหัวสโล
จะลงไหนพี่ใหญ่
เข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงแล้วโลส่งลงมาใกล้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไงต่อเอ้า แดดร้อนร้อนนอนใต้ต้นกระบอกเพชรตัวเป็นมันเป็นเม็ดต้องเพชรยัง
เดินดิ
ตบหน้ามึง
มองหาพื้นดินก็มีแต่หินแต่ทรายและมีแต่อูฐกับควายที่คนไทยถูกลืม
สมหน้า
คนมีปัญญายังไม่รู้ว่ามาทำชื่อคนอด
อะไร
ขอเที่ยวได้ไหม ผมมีปัญญายังไม่รู้ทำชื่อคนอดมือกินมือมีความหวังอะไร มีความหวังอะไร
ฉันคิดถึงบ้านแค่ตัดยางก็พอ
นั่งรอเฟียก็พอกินแล้วพี่
ฉันคิดถึงบ้านแค่ตัดยางก็พอฉันอยากจะขี่เครื่องบินกลับนครชัยศรี
เฮ้ย เฮ้ย
อยากจะลอย
เฮ้ย
ให้มันลอยให้มันลอยลอยจังหัว ให้มันลอยให้มันลอย
เฮ้ย
ลอยจังหัว
ถึงบ้านกับตัดยาง
ก็พอฉันอยากจะขี่เครื่องบินกลับ
ในที่บ้านเรา
ต่อสโล ให้มันลอยให้มันลอย ลอยจังหู ให้มันลอยให้มันลอย
ถึงบ้านกับตัดยาง
อยากจะขี่เครื่องบินกลับปากใต้บ้านเรา
เอ้ย
ให้มันลอยให้มันลอย
จบยัง
เอ้ยให้มันลอยให้มันลอย เอ้ยให้มันลอยจัง
อ้าวพี่แอดดูอยู่แล้วนะ ตอนนี้ผมก็ จบขอไปข้างบ้านนะเพลงพี่แอดนี่รำคาญชาวบ้านเขามากเลย
นานเหลือเกิน